สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของ ก็วันนี้สิ่งที่เราจะนำเสนอเรื่องของแมว ตัวนี้เป็นแมวลูกแมวจร อาจจะพลัดพรากจากแม่แมว หรือว่าอาจจะแบบแม่แม่แมวทอดทิ้ง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับทุกคนละหกละเหินหนีน้ำฝนตกแล้วก็คือเกิดการแบบ น้ำท่วมทำให้แมวแต่ละตัวแมวแต่ละครอบครัวเขาก็น่าจะหาที่หลบภัยหนีน้ำหรือว่าอาจจะเตลิดแบบ ผู้คนทำร้ายหรือว่าโดนสัตว์ในธรรมในธรรมชาติแบบไล่ล่าอย่างเช่นพวกศัตรูตามธรรมชาติพวกหมาจรพวก ตัวที่ใหญ่กว่าเขาที่จะจับเขากินอย่างเงี้ยอาจจะหนีไป หรือว่าเกิดจากคนแบบ ทำให้เขาหวาดกลัวทำให้แตกลางกันซึ่งแมวตัวนี้ก็อายุอยู่ในช่วงประมาณหนึ่งเดือนหนึ่ง หนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่ง ดูได้อย่างไรก็คุณหมอเป็นคนประเมินจากสภาพร่างกายเขาให้แล้ววันนี้ก็จะมาตรวจสุขภาพแล้วก็ ตัวนี้มีโอกาสอยู่กับเราให้เราได้สังเกตเพราะว่าเหมือนกับจะย้ายเข้าบ้านใหม่เจ้าของก็พอพอมีความรู้แล้วก็มีความเชื่อมีความแบบอยากให้น้องแบบได้สิ่งที่ดีที่สุด ในในเจ้าของก็ช่วยมาแล้วก็คือเจ้าของ ไปเจอแล้วก็พบเห็นเกิดจิตเมตตาก็ทำการหาบ้านให้แล้วก็ก่อนที่จะให้เขาไปอยู่บ้านใหม่ก็ทำการควอรันทีนหรือว่ากักกันโรคเพื่อไม่ให้นำโรคจากตัวเขาที่มีอยู่อาจจะอมโรคมาจากธรรมชาติจากพ่อแม่หรือว่าสำหรับวันนี้ก็จะทำการตรวจที่สำคัญก็คือ ให้คุณหมอตรวจสุขภาพร่างกายโดยรวม จากภายนอกแล้วก็เก็บตัวอย่างเลือดในการตรวจคุณหมอก็จะตรวจชุดทดสอบ ก็ผลออกมาเป็นอย่างไรบ้างคะชุดนี้คือชุดพวกเกี่ยวกับเอดแมวลิวคีเมียใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ พวกโรคไวรัสเอดส์แมวลิวคีเมียก็ตรวจได้จากเลือดนะคะใช้เลือดประมาณหนึ่งหยดค่ะก็น้อยมากๆจะทราบผลการตรวจภายในสิบนาทีนะคะเพื่อ screening โรคไวรัสที่ติดมาจากเลือดนะคะเอดส์แมวและลิวคีเมียหากเรากลัวว่าน้องแมวตัวใหม่อาจจะนำพวกโรคเหล่านี้ไปติดแมวตัวเดิมที่บ้านของเรานะคะก็ พามาตรวจร่างกายกำจัดพวกปรสิตภายนอกภายในแล้วก็ตรวจ screening โรคไวรัสต่างๆก่อนที่จะนำเข้าบ้านนะคะแต่ว่า ช่วงแรกๆนะคะอาจจะยังไม่แนะนำให้พาเด็กน้อยคนใหม่เข้าไปรวมกับแมวตัวเดิมได้ทันทีค่ะควรจะแยกเลี้ยงก่อนสักประมาณหนึ่งสัปดาห์เพื่อดูว่าเขามีโรคอะไรมาไหมนะคะเพราะว่าบางทีวันแรกอาจจะยังไม่แสดงอาการป่วยของโรคมาให้เราได้เห็นนะคะ หากเขามีโรคแฝงเนี่ยประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะคะ ก็อาจจะแสดงอาการหลังจากย้ายที่อยู่มีความเครียดเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมโรคต่างๆก็อาจจะเริ่มแสดงอาการในช่วงนี้เช่นอาจจะเป็นหวัดตาเจ็บท้องเสียอาเจียหรือมีโรคอะไรพวกนี้ที่จะแสดงออกมาในช่วงที่มีความเครียดได้ค่ะ ก็เพื่อความปลอดภัยอาจจะมีช่วงควอรันทีนนะคะ ก็คือกักกันโรคแยกเลี้ยงไว้ก่อนค่ะ แต่หากท่านไหนไม่สะดวกแยกเลี้ยงก็ก็ก็อาจจะต้องอ่า ตรวจสกรีนนิ่งก่อนแล้วก็พาไปเจอกันได้ถ้าเกิดว่ามีที่เลี้ยงอย่างจำกัดนะคะ ก็อลุ่มอล่วยได้เราก็เอาเป็นว่าป้องกันโรคให้ดีที่สุดจากการ ใช้พวกยาถ่ายพยาธิยาป้องกันเห็บหมัดภายนอกแล้วก็ตรวจกันนะคะ ตรวจสกรีนนิ่งโรคกันเพื่อความปลอดภัยในเบื้องต้นนะคะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็ เราก็เอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงตัวนี้ก็พอดีเหมือนกับเรามีโอกาสได้ดูแลเขาตลอดอ่าคือเหมือนกับฝากควอรันทีนไว้ที่เราเลยก็ตัวนี้ลักษณะของแมวที่แบบมีสุขภาพที่แข็งแรงเราดูจากลักษณะภายนอกก็คืออ่าพอรู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลักษณะภายนอกที่เราสังเกตได้ก็คือความกระตือรือร้นในในความเป็นเด็กของเขาก็คือหนึ่งส่งเสียงร้อง
ค่ะ อืม
การร้องที่สุขภาพดีก็คือจะร้องแบบร่าเริงไม่ใช่ร้องแบบครวญครางถ้าร้องแบบความครวญครางก็คือมีอาการเจ็บป่วย
อืมมีตัวอย่างเสียงร้องไหมคะ
แต่ มีมีเดี๋ยวเปิดเสียงร้องไว้ให้แต่ตัวนี้คือเราสังเกตเขา
อ่า
อ่าตลอดเวลาทั้งคืนก็สำหรับอันยองของเราก็คือ จุดเด่นก็คือก็คือหนึ่ง อ่ามีเวลาที่จะดูแลสัตว์เพราะว่าสัตว์เลี้ยงที่เข้ามาให้บริการรับเรารับบริการก็คือมีจำนวนไม่มากไม่แออัด
อืม ค่ะ
เพียงพอในการที่จะใส่ใจเขาทุก ทุกความเปลี่ยนแปลงร่างกายที่เขามีความผิดปกติที่แสดงให้เราเห็น
ใช่ค่ะ
ก็คือจุดจุดจุดที่แบบเราสามารถที่จะดูแลได้อย่างใกล้ชิดดูแลได้อย่างละเอียดสังเกตสัตว์ป่วยได้อย่างละเอียดเพราะว่า
ใช่
ก็คือเราก็คือมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่
อืม
อ่าแบบเหมือนกับห้องเดียวกันเลยในการสังเกตเนี่ย
ใช่ ค่ะ
เราจะไม่ได้ดูผ่านกล้องผ่าน อ่ามือถืออะไรแต่ว่าเราจะเหมือนกับเข้ามา
ใช่ ดูด้วยด้วยตาเนื้อของเราเลย
แล้วก็สัมผัส
ใช่
ให้ความอบอุ่นให้ความรัก
ใช
เพราะว่าอย่างเช่นเจ้านี่อ่ะ
่
คนนี้ชื่อ บางบ่อเพ่ราะว่าไปเก็บมาได้จากบางบ่อก็จะมีมีในขณะเดียวก็จะมีเพื่อน
ใช
ต่างสายพันธุ์ก็คือเป็นนก
อืม
ก็คือเจ้าไต้ฝุ่น
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงท้ายๆคือต่างคนต่างเป็นพัดหลง
พัดหลง ลูกหลงมา
เออก็จะมามามาอยู่ด้วยกันเราก็จะมีการจัดการและก็เหมือนกับให้ความอบอุ่นซึ่ง เราจะพูดถึงพฤติกรรมของแมวแล้วกันแมวที่เราเก็บมานี่
อืม
เราจะเลี้ยงอย่างไรให้เขา มีพฤติกรรมที่แบบ
เชื่อง เอ่อ อ่อนโยนไหม
อ่าพฤติกรรมที่ดี
อืม
พฤติกรรมที่ไม่ก้าวร้าวแล้วกัน
ค่ะ
ก็ในช่วงนี้อ่ะเป็นช่วงที่เหมาะสมในเรื่องของพฤติกรรมที่ วิจัยมาแล้วโดยนักพฤติกรรม
อ่าใช่ ค่ะซึ่งเขาจะแนะนำในเรื่องของอ่าช่วงเขาเรียกว่าช่วง social ของ kitten แล้วก็ puppy นะคะในน้องแมวเนี่ยจะอยู่ที่อายุประมาณสี่สัปดาห์ถึงประมาณเจ็ดสัปดาห์ค่ะก็ในช่วงประมาณอายุไม่เกินสองเดือนนะคะจะเป็นช่วงที่เขาเรียนรู้โลกใหม่ๆนะคะโลกกว้างแล้วก็มีผลต่อพฤติกรรมในช่วงอายุมากขึ้นนะคะ หากว่าเราอยากให้น้องแมวเชื่องนะคะ ก็อาจจะเลี้ยงด้วยความแบบอ่อนโยน กอดเขาอุ้มเขานะคะแล้วก็แบบเกาคอเขาลูบเขาด้วยความแบบนุ่มนวลใช้เสียงที่นุ่มนวลในการเล่นการเรียกนะคะงดการใช้ความรุนแรงการตบการตีแรงๆหรือว่าการไปแหย่เขาทำให้เขาหวาดกลัวตกใจพฤติกรรมเหล่านี้จะทำให้ น้องแมวอาจจะโตไปดุร้ายหรือว่ามีความก้าวร้าวได้นะคะ หากว่าในช่วงที่เป็นช่วง social period ของเขาเนี่ยได้รับการเลี้ยงดูอย่างผิดๆจะทำให้เขาแบบมีมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีในระยะยาวค่ะแล้วเกิดว่าใครอยากเลี้ยงแมวให้เชื่องให้น่ารักก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะประคบประหงมอ่อนโยนเหมือนกับเราเลี้ยงลูกคนนะคะที่แบบช่วงอายุเด็กๆก็คอยพูดคอยสอนอะไรเขาไปเขาก็จะปลูกฝังเขาให้แบบโตขึ้นเป็นเด็กที่ดีได้ค่ะ
มันก็เข้าตำนานที่บอกว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากซึ่งตัวนี้คือเป็นตัวอย่างขนาดตัวที่เห็นได้ชัดเจนไม่ต้องแบบอ่าโตขนาดไหนนะถึงจะแบบอยู่ในช่วงสั่งสอนได้ก็คือช่วงนี้แหละก็คืออายุช่วงหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งนี่แหละก็เป็นช่วงที่เราแบบสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับคนเลี้ยงได้ง่ายแล้วก็มีความรักความผูกพันซึ่งผลตรวจออกมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็คนนี้ก็ไม่มีโรคพวกไวรัสเอดส์แมวลิวคีเมียนะคะทั้งคู่ก็เป็น negative ค่ะวันนี้อายุแค่หนึ่งเดือนสิ่งที่สามารถทำได้ก็จะได้แก่การถ่ายพยาธิลำไส้ตัดเล็บเช็ดหูทำความสะอาดตัวนะคะ ส่วนในเรื่องของการใช้ยาพวกป้องกันปรสิตภายนอกนะคะยาหยอดหลังก็สามารถมาเริ่มหยอดได้ตั้งแต่อายุประมาณหนึ่งเดือนครึ่งขึ้นไปนะคะเพื่อความปลอดภัยเราก็จะหยดตามระยะเวลาอายุที่เหมาะสมเพื่อป้องกันผลข้างเคียงที่จะเกิดกับลูกแมวเด็กนะคะก็เมื่อเราเช็คตามตัวแล้วก็ยังไม่พบพวกเห็บหมัดต่างๆค่ะแล้วก็ตัวยังค่อนข้างสะอาดก็สามารถทำการใช้ผ้าเปียกเช็ดให้ทำความสะอาดได้ค่ะส่วนอาหารก็ควรใช้อาหารที่เหมาะสมกับช่วงวัยอายุหนึ่งเดือนก็เริ่มทานอาหารเปียกสำหรับลูกแมวได้นะคะทั้งอาหารเปียกอาหารเม็ด วิธีการให้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับลูกแมวแบบเด็กเพิ่งหย่านม
สำหรับตัวนี้สิ่งที่สำคัญก็คือให้ในปริมาณที่น้อยแต่บ่อยครั้งคำว่าน้อยแต่บ่อยครั้ง อย่างไรก็คือเราฟันธงไปเลยอาจจะทุกสี่ชั่วโมงก็ได้นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่หรือว่าถ้าตัวขนาดนี้เราให้ประมาณเที่ยงวันเที่ยงคืนหกโมงเช้าหกโมงเย็นก็คือทุกหกชั่วโมงวันหนึ่งสี่ครั้งก็พอไหวหลักการให้ก็คืออาหารเปียกเราสามารถที่จะให้เขากินระหว่างมื้อให้หมดเพื่อลด พวก อาหารบูดเสียเน่าเสียแล้วก็ถ้ากินไม่หมดหรือว่ายังไงเราเก็บขึ้นใส่ตู้เย็นไว้แล้วเอามาอุ่นก็ได้สำหรับอาหารเปียกส่วนอาหารเม็ดเราก็คือตั้งเสริมในระหว่างวันในระหว่างที่เราไม่ได้ให้อาหารเปียก
ค่ะ ค่ะ
คือให้เขากินได้ตลอดเวลาสิ่งที่ระวังดูคอยดูก็คือเขากินแบบมุมมามหรือเปล่าถ้าเขากินแบบมุมมามก็จำกัดนิดนึงเพราะว่าระวังเรื่องอ่าเหมือนกับท้องอืดแล้วอาหารไม่ย่อย
อืม ท้อง ค่ะ ค่ะ
บางบางตัวโดยเฉพาะแมวที่เขาแบบไม่เคยกินอาหารมาอย่างเงี้ยเขากินแบบด้วยความที่เขาหิวโหยเขากินแบบไม่ระมัดระวังก็คือท้องป่องท้องอืดซึ่งสิ่งนั้นก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันก็จะทำให้เขาไม่สบายตัวแล้วก็มีอาการปวดท้องเจ็บปวดท้องได้ แล้วก็สำหรับ อาการที่หมอตรวจอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของระบบพวกปากแหว่งเพดานโหว่
ค่ะ
บางตัวมันสามารถที่จะรอดมาได้โตมาได้เหมือนกันถ้าหากเป็นพวกปากแหว่งเพดานโหว่อาจจะหาทางโตขึ้นหาทางปรึกษาหมอศัลยกรรมเพื่อปิดช่องว่างที่เขาแบบเป็นช่องว่างเพราะว่าช่องว่างนั้นจะทำให้สำลักได้
อืม อืม ใช่
ถ้าเผื่อแบบเวลากินอาหารแบบมุมมามหรือว่าผิดจังหวะ ตรงนี้ก็คือคอยระวังแล้วก็สิ่งสำคัญเรื่องสำคัญก็คือแมวตัวนี้ก็คือถ่ายพยาธิเพราะว่าเรื่องของพยาธิก็จะทำให้ อ่าบางตัวติดต่อสู่เรา
อืม
ได้ แล้วบางตัวก็ทำให้ตัวแมวเองอ่าเหมือนกับภาวะโลหิตจาง
ใช่
แล้วก็มีพยาธิบางพยาธิซ่อนชัยในอวัยวะ
อ่าอวัยวะภายในทำให้เกิดการอักเสบในพวกช่องท้องการสูญเสียโปรตีนในร่างกายการแบบเหมือนขาดสารอาหารแล้วก็เลือดจางได้ค่ะ
สำหรับภาพนี้ก็เป็นภาพที่เราตรวจเสร็จทุกอย่างแล้วเจ้าของก็คือ อ่าควอรันทีนที่เราสำหรับอันยองก็ อ่ารับ อ่าฝากเลี้ยงกักกันโรคแล้วก็ดูแลปรับพฤติกรรมเพื่อรอเจ้าของพร้อมในการเตรียมบ้านใหม่ให้เขาอยู่ก็จะเป็นภาพที่ อ่าเราอยู่กับเขาเล่นกับเขาแล้วก็ มันก็บ่งบอกได้ว่าแมวตัวนี้สามารถที่จะเป็นแมวที่ดีได้ถ้าหากว่าพฤติกรรม ในการแสดงออกระหว่างเจ้าของ ที่จะนำไปเลี้ยงแล้วก็ตัวเขาแบบเหมือนกับเหมือนกับ วางแผนว่าจะเลี้ยงเขาให้เป็นแมวแบบไหน
ค่ะ
จะให้แมวแบบเป็นแมวที่อุ้มได้กอดได้แล้วก็ต้องกอดเขาตั้งแต่เด็กแต่ถ้าจะให้เป็นแมวที่แบบไม่เชื่องก็
อืม
เราไม่กอดเนี่ยมันก็คือจะกลัวแล้วก็ไม่ไม่กล้าเข้าหาคน introvert
extrovert
อันนั้นคือเราสามารถที่จะแบบจัดการและก็ทำให้เขาเป็นได้ อันนี้ก็คือเป็นนกก็ตกรังตอนที่ฝนตกเหมือนกัน
อืม
ก็เป็นเจ้าไต้ฝุ่น เราก็อนุบาลเพื่อที่จะรอวันปล่อยเขากลับคืนสู่ธรรมชาติ
อืม
ส่วนน้องแมวก็เป็นแมวที่พลัดหลงจากครอบครัวจากแม่
อืม
ก็เราก็เกาะให้เขาคุ้นเคย แล้วก็ฝึกให้เขากินอาหาร ฝึกให้เขาขับถ่าย สำหรับคลิปนี้ก็จบไปด้วยภาพน่ารักน่ารักนะคะ สวัสดีค่ะ